สวัสดีครับพบกับรายการ First to Draw รายการที่มาสอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการวาดรูปให้กับคุณครับผม วันนี้เราก็จะมาวาด แอนิเมชันเรื่อง KIMI NO NA WA นะครับ หลับตาฝันถึงชื่อเธอ <laughs> ก็เริ่มการแบ่งครึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะวาด2ตัวละครโดยที่มันอยู่ต่างที่กัน เริ่มต้นเราก็ขีดความสูงของตัวละครนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการวาดวงกลมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปตามขีดที่เรามาร์กไว้หมดทุกอย่างนะครับ เอาความรู้สึกครับผม นี่เป็นไง แล้วก็จะวาดคางนะครับเป็นต่อไป คางนี่จะเป็น สี่เหลี่ยมตัดนะครับถ้าเป็นด้านข้างนะครับผม เราใช้สี่เหลี่ยมที่ตัดมุมเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยม อยากให้สอนวาดด้านข้างบอกมาได้เลยครับผม ที่บอกว่าคลิปที่แล้วบอกว่าจะว่าสอนวาดทรงผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า อยากวาด แอนิเมชันเรื่องนี้มากครับผม ก็เลยแซงคิวมาก่อน เดี๋ยวทำให้แน่นอนนะครับ แล้วจะวาดลำตัวครับ ลำตัวก็ทำเป็นทรงกระบอกลงมาเลยครับ ไม่ยากครับ การทำลำตัว สรีระของผู้ชายผู้หญิงก็ต่างกันนะครับผม เราก็มาเริ่มการวาด หูตาจมูกปากก่อนนะครับ ข้างๆ ถ้าเราจับเทคนิคได้นี่ก็แป๊บเดียวครับวาดได้ เริ่มการวาดคอ อยากให้สอนวาดด้านข้างหรือสอนวาดอะไรก็ แนะนำมาได้ครับผม ผมจะทำให้ทุกอันครับ ทุกคอมเมนต์ครับผม คางผู้หญิงกับคางผู้ชายนี่จะต่างกันนะคางผู้ชายจะออกยาวๆกว่าจักนิดนึง คางผู้หญิงก็จะเป็นสั้นๆกว่านะครับในแบบอนิเมะ ทรงผมตัวผู้ชายนี่ก็เป็นชี้ๆหน่อยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ตัวละครเรื่องนี้ถูกออกแบบมา โดย อาจารย์ อะไรเนี่ยแหละครับจำชื่อไม่ได้แต่เป็นอาจารย์ที่ออกแบบ ไออนิเมะเรื่องโอโนฮานะนะครับผม เผื่อใครยังไม่รู้ครับ แอนิเมชันเรื่องนี้อยากบอกว่าใครยังไม่ดูไปรีบดูเลยนะครับผม เป็นแอนิเมชันที่ดีครับ ภาพก็สวย เนื้อเรื่องนี่ดีมากครับ จะทำให้เราลุ้นไปกับเรื่องทุกเกือบทุกตอนนะครับ บอกได้คำเดียว เป็นแอนิเมชันที่ดีมากครับ การวาดรอยยับนี่ก็ไม่ยากครับ ก็จะไปตามแรงโน้มถ่วง หรือตามสรีระร่างกายแล้วเนี่ยครับ มันจะมีอยู่2อย่าง เราควรจะขีด <laughs> เราควรจะขีดเส้นตา จุดวางตาไว้ตลอดนะครับ เส้นกลางกระบาด เพื่อทำให้ตาการวางตาไม่พลาดนะครับผม นางเอกก็จะเป็นผมสั้นนะครับผม แล้วก็จะมีโบไว้มัดนะครับ โบนี่สำคัญเลยนะครับในเรื่อง ใครยังไม่ดูนี่ไปดูเลย ผมแนะนำ โบนี่สำคัญมากครับ ในเรื่องเลย เป็นจุดหนึ่งในเรื่องครับ เป็น เด่นนะครับ โบ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันครับ สรีระไม่ยากครับผม จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆครับ ลงคลิปบ่อยๆ จะสอนไปในแต่ละอย่างครับผม ทำให้แน่นอนครับ แรงเงาแล้วข้างบนก็จะสีอ่อนๆกว่าหน่อยนะครับผม ข้างล่างก็ลงเข้มกว่า นี่อยู่ที่สไตล์ของคุณด้วยนะครับ ว่าจะลงแบบเข้มเลยหรือว่าจางๆสำหรับผมชอบลงแบบเผาๆมากกว่าครับผม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ในเรื่องมันก็มีอยู่ครับ น่าจะเป็นชื่อเรื่องนะครับ KIMI NO NA WA ใช่ไหม น่าเป็นชื่อเรื่องนะครับผม มันแปลภาษาไทยว่าอะไรก็ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผม จะแปลว่าชื่อของคุณชื่ออะไรหรือเปล่า เสร็จแล้วครับสำหรับการลงเส้นดินสอนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการตัดเส้นด้วย G-Pen นะครับ ตัดเส้นไม่ยากครับผม แต่ตอนที่ผมตัดนี่ผมก็สั่นเหมือนกันครับ ทั้งมันมองยากด้วยครับ เราต้องตั้งกล้องไว้ข้างบนใช่ไหมครับ เริ่มจากการตัดจากข้างนอกเข้าไปข้างในนะครับผม หรือแล้วแต่คนจะตัดด้วยนะครับ ตรงไหนที่คิดว่าเป็นเงาเข้มๆก็ลงหนาๆหน่อยนะครับ เป็นการขีดทะแยงนะครับ อันตรงนี้ก็จะทำให้ ภาพของเราดูมีมิติยิ่งขึ้นนะครับ หรือผมคิดไปเองหรือเปล่า อยู่ที่ฝีมือด้วยครับ อันนี้ผมก็ใช้ไม่ชำนาญเหมือนกัน ผมยอมรับตรงนี้เลยครับ เงาตรงคอนี่ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับ ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ แล้วแต่ลายเส้นของแต่ละคนด้วยครับผม ลงเงานะครับ ตรงไหนที่เข้มก็ลงเข้ม ถ้าแนะนำตรงไหนผิดไปก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม จะได้เอาไปแก้ไขครับ ตัดเส้นครับผม การตัดเส้นผมนี่ก็ ไม่ยากครับ เราก็เริ่มจากที่โคนผม กดหนาๆสักนิดนึงแล้วก็ตวัดลงมาให้เส้นมันบางขึ้นครับ ก็ทำให้เส้นคมขึ้นครับ และเส้นก็จะดูไม่แข็งนะครับ มาแล้วครับผม เมื่อกี้สงสัยไป หยิบโทรศัพท์อะไรสักอย่างนี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ขออภัยด้วยครับผม แล้วมาตัดเส้นกันต่อนะครับ ตรงไหนที่จะเป็นการทับซ้อนแล้วเงามันจะเข้มๆขึ้นแล้วก็ กดให้เข้มขึ้นครับผม เหมือนตรง แขนเสื้อ นะครับ ถ้าเบื่ออย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับผมขอร้องนะครับดูให้จบ ถ้าทำให้เบื่อหรือยังไงก็แนะนำกันด้วยนะครับว่าต้องทำยังไง ผมจะพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นครับ จะทำคลิปให้ดีขึ้นครับผม ต่อไปเป็นเงาครับ ลงเงาให้เข้มขึ้นนะครับ โดยใช้ดินสอนะครับผม ลงไปเลยครับ ตรงไหนที่ แสงมันทำให้เกิดเงาครับ ลงไปเลยครับ อย่าไปซีเรียสครับผม วาดให้สนุกครับ นั่นคือความสุขของคุณ ถ้าภาพสั่นก็ขออภัยด้วยครับ มันเป็นเพราะโต๊ะครับ โต๊ะก็ใช้มานานเหมือนกันครับ มันก็มี สั่นๆบ้างครับผม ขออภัยด้วยครับ ลงเงาตานะครับ พอคุณร้องไห้ก็จะมี จมูกก็จะแดงนะครับ ก็ ลงไปด้วยนะครับ จมูกกับแก้ม เสร็จแล้วนะครับผม สำหรับ การวาด KIMI NO NA WA นะครับ ใน2ตัวละคร ใครยังไม่ดูรีบไปดูเลยนะผม แล้วก็ช่วย Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย